เข้าหน้าร้อนแล้วค่ะทุกคนสวนของพี่น้องเป็นยังไงบ้างอะคะตอนนี้ที่บ้านสวนเองก็ต้องดูแลในเรื่องของความชื้นเนาะก็ต้องรดน้ำนะคะทุกวันตอนเช้าเหมือนปกติ สิ่งหนึ่งที่ต้องคอยระมัดระวังก็คือเชื้อโรคแล้วก็เชื้อราที่จะมาในช่วงฤดูร้อนเนาะทีนี้ ตัวอันตรายอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหนอนนะคะเช้าๆเราเดินเข้ามาในสวนเนาะก็สังเกตการ เจริญเติบโตของต้นไม้อันดับที่1อันที่2คือสังเกตหนอนแมลงที่จะมาเกาะกินต้นไม้เรานะคะก็ต้องคอยดูสม่ำเสมอเพราะว่าถ้าเกิดกินแล้วแค่ชั่วคืนเดียวเท่านั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้ต้นไม้เรานั้นเสียหายได้นะคะ ที่บ้านสวนเองก็ต้องคอยดูต้นไม้สม่ำเสมอเนาะทีนี้ถ้าเราเจออย่างกรณีอย่างนี้นะคะก็คือใบเหลืองใบเหลืองนี่ก็เกิดจากเชื้อรานะคะเราก็เก็บใบที่เหลืองออกเนาะ ริดก้านใบออกนะคะแล้วก็เราก็คอยสังเกตดูว่าวัสดุปลูกนั้นมันเสื่อมมันหมดอายุหรือยังนะคะ ถ้ามันเสื่อมหรือมันหมดอายุแล้วนะคะก็เราก็สังเกตอย่างนี้เนาะถ้ามันผุๆแล้วเนี่ยเราก็ ต้องมีการเปลี่ยนวัสดุปลูกแล้วก็ จัดการในเรื่องของหน่อหรือว่าลำต้นที่เขา ยืดนะคะอาจจะขยายพันธุ์ด้วยการชำข้ออันนั้นก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งเนาะ ทุกวันเนาะเราต้องระวังนะคะเราก็ต้องคอย ดูแลใส่ใจเขาปลูกไม้มันเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งเนาะที่สามารถทำให้เรา มีความเพลิดเพลินได้แล้วก็ถ้าเกิดไม้มัน เสียหายหรือว่าโดนมาลงแมลงกินอันนั้นเราก็ไม่สบายใจแหละสิ่งหนึ่งที่เราจะป้องกันได้ก็คือเราต้องคอยสังเกตน้ำสำคัญเนาะช่วงนี้นะคะยิ่งวัสดุโปร่งๆเนี่ยพี่น้องก็ต้องคอยดูแลความชื้นให้ดีแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเราปลูกจนเราลดจนมันฉ่ำเกินไปนะคะจะมีไม้อยู่ชนิดนึงเนาะที่พี่จิตเป็นห่วงนะคะก็คือเคราฤาษีหรือหนวดฤาษีที่หลายๆคนปลูกไว้นะคะ เป็นไม้ชนิดหนึ่งที่ เลี้ยงง่ายแต่ว่าเราต้องดูแลให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่า น้ำน้อย เส้นเขาจะแห้งแล้วก็ไม่สวยงามเนาะอันนี้ก็คือเราลดน้ำกับเพื่อนๆเลยนะคะใช้สายยางฉีดได้เลยชุ่มๆฝอยน้ำอย่างเดียวไม่พอนะคะป๊อกกี้อย่างเดียวไม่พอเพราะว่าก้านเส้นใบเขาเล็กๆเนาะ อันนี้ส่วน เศรษฐีรวยทรัพย์ชุดนี้ก็เตรียมไว้สำหรับพี่น้องเนาะถ้าพร้อมส่งต่อเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จิตก็แจ้งอีกทีหนึ่งแล้วกันแล้วก็ส่วน เศรษฐีก้านทองอันนี้ก็ต้องดูนะคะช่วงนี้มันก็จะมีใบไหม้หรือใบเน่าพี่น้องก็ต้องดึงใบนั้นออกนะคะใบที่เน่าหรือเสียหายนั้นออก อันนี้เป็นวิธีการดูแลเบื้องต้นนะคะเป็นปกติทุกๆวันที่เราได้ทำกันเนาะอันนี้เบอร์กินอันนี้พี่จิตจะพามาดูความมหัศจรรย์ของเบอร์กินนะ half อย่างนี้สวยนะคะ half ครึ่ง เนาะพี่จิตไปทำงานก่อนนะคะคลิปนี้ฝากไว้สั้นๆ สวยงาม